สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหุ้นอเมริกาฟังเพลินนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นของเจ้าแอปนกฮูกเขียว Duolingo ที่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนต้องเคยเล่นกันแน่นอน เราจะมาดูกันครับว่าจากแอปเรียนภาษาสุดฮิตเนี่ยเขากลายมาเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดหุ้น Wall Street ได้ยังไง แต่ก่อนจะไปเริ่มกันผมต้องขอย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เนี่ยไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นแค่การสรุปข้อมูลมาให้พวกเราเอาไปศึกษาต่อกันเองนะครับผม เอาละครับเพื่อให้พวกเราเข้าใจภาพรวมของ Duolingo แบบครบทุกมิติ วันนี้เราจะคุยกันใน 5 หัวข้อหลักๆ นี้เลยครับ ตั้งแต่ตัวตนจริง ๆ ของเขาวิธีหาเงิน ข่าวและผลประกอบการล่าสุด อนาคตข้างหน้า แล้วก็ไปจบที่สรุปรูปย่อทั้งหมดกันครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย ถามว่าจริง ๆ แล้ว Duolingo คืออะไรกันแน่ ผมบอกได้เลยนะว่า มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่เกมสอนภาษาที่เราเห็นเห็นกันอยู่เยอะเลยครับ ผมว่านะพวกเราส่วนใหญ่คงเคยโหลดแอปนี้มาลองเล่นกันดูบ้างแหละใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังเจ้ามาสคอตนกฮูกสุดกวนตัวนี้เนี่ย มันคือธุรกิจที่ซับซ้อนและยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ จุดสำคัญที่สุดเลยก็คือ Duolingo เขาไม่ได้นิยามตัวเองว่าเป็นแค่แอปสอนภาษานะครับ แต่เขาบอกว่าเขาคือ Mobile Learning Platform หรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้บนมือถือ แล้วเขาก็ใช้กลยุทธ์เด็ดที่เรียกว่า Gamification ก็คือเอาความเป็นเกมเข้ามาใส่ในการเรียนรู้ครับ มีเก็บแต้ม มีเลื่อนเลเวลทำให้การเรียนที่ดูน่าเบื่อกลายเป็นเรื่องสนุก เป็นนิสัยที่เราอยากทำทุกๆวันเลย แล้วจักรวาลของ Duolingo เนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องภาษานะครับ ตอนนี้เขาขยายไปไกลมาก มีทั้งคณิตศาสตร์หรือ Duolingo Math มีดนตรีหรือ Duolingo Music แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ Duolingo English Test ที่สามารถใช้ผลสอบยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้จริง ๆ นะครับ ทั้งหมดที่ว่ามานี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วย AI สุดล้ำที่ชื่อว่า Bird Brain แล้วก็มี GPT-4 เข้ามาเสริมทัพด้วยครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วแพลตฟอร์มการเรียนรู้สุดเจ๋งนี้เขาหาเงินกันยังไง มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องจักรทำเงินของเขาเนี่ยมันทำงานยังไง หัวใจของธุรกิจ Duolingo ก็คือโมเดลที่เรียกว่า freemium ครับ ดูจากกราฟนี่จะเห็นเลยว่ารายได้ส่วนใหญ่เกือบเกือบ80%เนี่ยมาจากการสมัครสมาชิกหรือ Subscription ซึ่งมันก็หมายความว่าเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของบริษัทก็คือการเปลี่ยนผู้ใช้งานฟรี ให้มาเป็นคนที่ยอมจ่ายเงินให้ได้นั่นเองครับ ทีเนี้ยสิ่งที่ Duolingo เขาเก่งแบบสุดๆ เลยนะ ก็คือการเปลี่ยนคนใช้ฟรีให้มาจ่ายตังค์นี่แหละครับ เขาจะเริ่มจากการดึงเราเข้ามาด้วยแอปฟรีที่สนุกมาก เล่นเพลิน แต่พอเราเริ่มติดแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะค่อยๆ สร้างความติดขัดเข้ามาอ่ะหัวใจหมดอ่ะมีโฆษณาคั่น แล้วเขาก็จะเสนอทางออกให้เราแบบสวยๆว่า นี่เลย Super Duolingo จ่ายเงินซะ แล้วปัญหาพวกนี้ก็จะหมดไป ยังไม่พอครับ ล่าสุดเขาก็อัปเกรดไปอีกขั้นด้วย Duolingo Max ที่เอา AI ขั้นเทพมาเป็นจุดขาย เพื่อล่อให้เรายอมจ่ายในราคาที่สูงขึ้นไปอีกครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องใกล้ตัวกันบ้าง นั่นก็คือข่าวสารล่าสุดแล้วก็ผลประกอบการในไตรมาสที่ผ่านมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของตลาดเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ต้องบอกว่าในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย Duolingo มีแต่ข่าวดีออกมาเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการขยายฟีเจอร์ตัวท็อปอย่าง Duolingo Max ไปยังตลาดใหม่ๆ ยอดผู้ใช้งานรายวันก็พุ่งทำสถิติใหม่ตลอด แต่ที่พีคที่สุดเลยก็คือ การประกาศงบไตรมาส 3 ที่ออกมาดีเยี่ยมจนน่าทึ่งเลยครับ พอเรามาดูที่ตัวเลขกันจริงๆนะครับ ยิ่งเห็นภาพชัดเลย รายได้เขาโตในระดับที่น่าทึ่งมาก คือโตประมาณ 40%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แล้วที่สำคัญก็คือ เขาสามารถรักษาระดับการเติบโตสูงขนาดนี้ไว้ได้ต่อเนื่องมา 4 ไตรมาสติดแล้วครับ ไม่ธรรมดาจริง ๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่ารายได้อีกนะครับ ก็คือกำไรจากการดำเนินงาน หรือ operating income นี่แหละครับ จะเห็นเลยว่ากราฟมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นที่ชันมาก ชันกว่าการเติบโตของรายได้ซะอีก นี่แหละครับคือสัญญาณคลาสสิกของสิ่งที่เรียกว่า economy of scale หรือการประหยัดจากขนาด ยิ่งใหญ่ยิ่งกำไรดีนั่นเอง แต่ตัวเลขที่ทำให้นักลงทุนทั้งตลาดต้องหันมามอง ก็คือตัวนี้เลยครับกำไรสุทธิในไตรมาสเดียว สูงถึง 292 ล้านดอลลาร์ โอ้โห ซึ่งพอเห็นตัวเลขนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาทันทีเลยว่า เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงที่บริษัทจะมีกำไรสูงกว่ารายได้ที่ทำเข้ามาทั้งหมด มันดูผิดหลักการไปหมดเลยใช่ไหมครับ คำตอบมันอยู่ในเรื่องของบัญชีครับผม กำไรมหาศาลก้อนนี้เนี่ยมันมาจากรายการพิเศษทางภาษีที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเท่านั้น มันไม่ใช่กำไรที่มาจากการขาย subscription หรือการดำเนินงานปกติเลย ดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดที่พวกเราต้องจำไว้เลยก็คือ เราต้องกลับไปดูที่กำไรจากการดำเนินงาน หรือ operating income ที่ 39.63 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้ต่างหากครับที่จะบอกสุขภาพที่แท้จริงของธุรกิจ Duolingo โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของเขาแล้วเนี่ย คราวนี้เรามามองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่าครับ มาดูกันว่าเส้นทางในอนาคตของ Duolingo เนี่ย มันมีทั้งโอกาสและความท้าทายอะไรที่รอเขาอยู่บ้าง ถ้าเรามองไปข้างหน้านะครับ Duolingo เนี่ยมีทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงที่ชัดเจนมากๆเลย ด้านโอกาสก็คือการใช้ AI Tutor ขั้นเทพเพื่อขยายตลาดไปแข่งกับโรงเรียนสอนภาษาแบบเดิมๆได้เลย แต่ในขณะเดียวกันความเสี่ยงก็มีครับ ทั้งการที่ต้องพึ่งพา App Store ของ Apple กับ Google ที่เก็บค่าธรรมเนียมแพงมาก และความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยอาจจะมาจากเทคโนโลยีแปลภาษาแบบเรียลไทม์ที่วันหนึ่งอาจจะทำให้คนรู้สึกว่า เอ๊ะ เราไม่จำเป็นต้องเรียนภาษาอีกต่อไปแล้วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในอีก 12 เดือนข้างหน้า สิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูกันให้ดีเลยก็คือ 1. Duolingo จะยังโต 40%ได้อยู่ไหม ในเมื่อฐานรายได้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ 2. อัตรากำไรสุทธิควรจะกลับมาสู่ระดับปกติที่ประมาณ 15-20%หลังจากที่ไม่มีรายการพิเศษทางภาษีแล้ว และ 3 ซึ่งสำคัญมากก็คือ ผู้ใช้จะติดแอปคณิตศาสตร์กับดนตรีเหมือนที่เคยติดแอปภาษาได้หรือเปล่า อันนี้น่าติดตามมากครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับ เราจะมารวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่คุยกันมา ให้กลายเป็นบทสรุปที่ชัดเจนและกระชับที่สุดกันครับ ถ้าให้ผมสรุป Duolingo ในประโยคเดียวนะครับ มันคือเครื่องจักรผลิตเงินสดในคราบของแอปการศึกษาครับ เป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญสุดๆ ในการเปลี่ยนผู้ใช้ฟรี ให้กลายมาเป็นลูกค้าที่ยอมจ่ายเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ ส่วนในด้านสถานะทางการเงินนะ ปัจจุบันเนี่ยบริษัทอยู่ในช่วงที่เรียกว่า explosive profitability เลยครับ หรือแปลง่ายๆ ก็คือกำไรกำลังเติบโตแบบระเบิดเถิดเทิง คือกำไรจากการดำเนินงานโตเร็วกว่ารายได้ ซึ่งเป็นสัญญาณของธุรกิจที่แข็งแกร่ง และพร้อมจะขยายตัวได้อีกไกล แถมยังได้กำไรพิเศษก้อนโตมาเสริมฐานะการเงินให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกด้วยครับ และสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับอนาคตระยะยาวของ Duolingo ไว้ให้พวกเราไปคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ AI สามารถแปลทุกภาษาได้ทันทีแบบเรียลไทม์เจ้านกฮูกเขียวตัวนี้จะยังคงจำเป็นอยู่หรือไม่ นี่คือคำถามที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ ฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหุ้นอเมริกาฟังเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ